ค่ะ
อ่ะ
เริ่มต้นข่าวกันเลยก็แล้วกันนะคะเรื่องของการตรวจสอบของเอาเริ่มต้นจากปปช.ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เลยนะครับ
เริ่มต้นจากปปช.ที่ตรวจสอบ 12 เจ้าหน้าที่ 12 ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ ทางคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะก็บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติที่ปปช.ถ้ามีข้อมูลก็ต้องรับเอาไว้พิจารณาเพื่อหาข้อเท็จจริง แต่ส่วนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ถูกกล่าวหาว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนของต้นสังกัดขณะนี้ยังไม่ได้มีคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงค่ะ เพราะตามขั้นตอนแล้วถ้าปปช.ยังไม่ชี้มูลก็ถือว่ายังเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหานะคะ คืออย่างถ้าลองเปรียบเทียบเนาะ อย่างกรณีของคุณหมอเนี่ย แพทยสภาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบจริยธรรม เพราะถูกกล่าวหาเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วคนที่ถูกกล่าวหาไม่ได้มีเพียงแค่คุณหมอเท่านั้นนะ แต่ยังมีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์ด้วย แต่ต้นสังกัดอย่างยุติธรรมเนี่ยยังไม่ได้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบในเรื่องนี้ในเชิงของจริยธรรม
อืม
เหมือนกับที่แพทยสภาทำ เพราะคุณทวีบอกว่า เดี๋ยวรอปปช.ก่อน เดี๋ยวปปช.ชี้มูลอะไรเมื่อไหร่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมีการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณทวีค่ะ
การที่เรื่องตรวจสอบข้อเท็จจริงมีการตรวจสอบไปแต่ถ้า จะถึงขั้นของกฎหมายเนี่ยต้องให้คณะปปช.ชุดใหญ่ชี้ว่ามีมูล จึงจะเป็นมันเป็นกฎหมายกำหนด
ส่วนตัวท่านกังวลไหมกับการที่ปปช.เนี่ย รับไว้พิจารณาก็คือตัวชุดใหญ่ที่รับไว้ พิจารณาในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันคือชุดเดียวกันเนี่ยตรงนี้มันทำให้รู้สึกหวั่นไหวกับเจ้าหน้าที่ที่
ก็ได้ สอบถามท่านอธิบดีกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าที่เราก็ทำทาง ข้อกฎหมายมาตรฐานและก็วิชาชีพซึ่งเราปฏิบัติอย่างนี้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกคนโดยเฉพาะผู้ต้องราชทัณฑ์เจ็บป่วยเนี่ยก็ คือตัวทุกคนก็บอกว่า ไม่มีความรู้สึกกังวล
แต่ลักษณะเป็นการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่
อืม นะสอบถามแล้วคนที่มีรายชื่อทุกคนไม่รู้สึกหวั่นไหวหวั่นกลัวอะไรนะคือรัฐมนตรีทวีเนี่ยท่านก็พูด แบบเหมือนทุกครั้งนะคุณหนิงถ้าเราติดตามการให้สัมภาษณ์ของท่านเนี่ย พูดกว้างๆพูดหลักการนะแต่ไม่ลงในรายละเอียด นะ ปัญหาของเรื่องนี้ ราชทัณฑ์ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่สังคมจับตามองนะแล้วก็ เบอร์หนึ่งของราชทัณฑ์คืออธิบดี กรมราชทัณฑ์ก็เป็น ชื่อแรกเลยนะครับที่ปปช.จะทำการสอบสวนชื่อแรกใน12รายชื่อนะครับก็บอกไม่เป็นไรไม่หวั่นไหวเพราะว่าการที่ปปช.
ตั้งกรรมการสอบเนี่ยยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่อันนี้คือก็พูดหลักการนะยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวล เขาก็ยกตัวอย่างว่าอุ้ยข้าราชการหลายหน่วยงานก็โดนปปช.สอบตั้งเรื่องแบบนี้แหละนะแต่ก็ยังไม่ได้แปลว่าผิดหรือถูก ประมาณอย่างนั้นนะครับ ทีนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องนี้มี2หน่วยนะ ราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจนะครับในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่นะครับไล่ตั้งแต่นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเลยเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่คุณหมอหลายคนเลยครับที่มีรายชื่ออยู่ใน การที่ปปช.เนี่ยตั้งคณะ กรรมการสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อวานผบ.ตร.นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจก็ขึ้น กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะก็พูดถึงเรื่องที่ปปช.มีมติตั้งองค์คณะไต่สวน เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมด12คนเนี่ยนะที่เกี่ยวข้องกับ นายทักษิณรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ก็บอกว่ายังไม่ได้รับรายงานจากต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจนะ ก็ว่ากันไปตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานตัวเองจะไม่เข้าไปก้าวก่ายและไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบหรือ ลอยตัวในการแก้ปัญหาในฐานะผู้นำหน่วยแต่ขอให้รอผลการตรวจสอบขององค์กรหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบออกมาก่อน ซึ่งออกมาอย่างไรก็มีระเบียบขั้นตอนของกฎหมายดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ถามว่าเมื่อปปช.มีมติตั้งองค์คณะไต่สวนขึ้นมาเนี่ยถือว่าข้าราชการตำรวจ กระทำความผิดแล้วหรือยังนะครับผบ.ตร.ก็บอกว่ายังไม่เข้าข่ายกระทำความผิดหรือต้องสั่งลงโทษ เพราะเป็นแค่การไต่สวนแต่ถ้าปปช.ชี้มูลความผิดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีระเบียบขั้นตอนดำเนินการกับข้าราชการ ในสังกัดทุกนายอยู่แล้วนะครับและที่ผ่านมาก็มีกรรมการสิทธิ์เนี่ยเคยมาร้องเรียนซึ่งก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่าร้องให้ตรวจสอบเรื่องอะไรเพราะเรื่องดังกล่าวไม่ได้มายื่นกับตนเองเนี่ยนะครับ ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกับที่ปปช.ตรวจสอบอยู่นะครับก็
ค่ะ
1ไม่ไปก้าวก่าย2แต่ก็ไม่ได้ลอยตัวนะ3ก็คือตอนนี้ก็ยังถือว่า บุคลากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือ โรงพยาบาลตำรวจนะคุณหมอต่างๆเนี่ยยังถือว่าไม่มีความผิดนะถ้าชี้มูลก่อนมาถ้าชี้มูลแล้วเนี่ยถึงค่อยว่ากันนะครับจะตั้งกรรมการสอบอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ